วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูเซฟเจ้าสัวสมุทรสาครค่ะ นั่นก็คือคุณพ่อที่ฉันนั่นเอง
Wow.
จะมี asset อยู่เท่าไหร่ให้ฉันที่ฉันขโมยไป ป๊าค่ะ ขอดูเซฟป๊าหน่อย วันนี้นานๆมาหาที มีอะไรให้คุณลูกขโมยกลับบ้านบ้างคะ
อ่ะมีอยู่นี่เอง ก็ยังมี
โอ้โห เดี๋ยวนะ ตอนแรกมองไปที่ข้างบน แต่ว่าหันมาดูข้างล่าง อันนี้คืออะไร นี่คือโฉนดค่ะโฉนดโฉนดของจริง โอ้ my god เกิดมาไม่เคยเห็นขนาดนี้ นี่ไม่ใช่ธนาคารนะคะ นี่คือเซฟของเจ้าสัวสมุทรสาคร คุณพ่อดิฉันเจ้าของโครงการ CKville ค่ะ ตึง หมดนี่ อยากจะทายมากเลยค่ะป๊าว่ามันกี่ใบ เดี๋ยวอันนี้ให้ทางผู้ชมทางบ้านร่วมทายนะคะว่ามันมีโฉนดทั้งหมดกี่ใบโอ้ยแต่ขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปก่อน อันนี้คือมันแบ่งแยกตามโครงการนะคะ ซึ่ง
ใช่ครับ
แต่ละโครงการซึ่งป๊าป๊าเปิดโครงการหนึ่งเนี่ยก็เป็นร้อยร้อยหลังนะคะ บางโครงการที่มันอาจจะเห็นแบบน้อยลงเพราะว่าขายไปหมดแล้วโอนไปหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้คือบ้านที่กำลังจะโอน พร้อมโอน หมู่บ้าน CKville นะคะ ใครหาบ้านในสมุทรสาครไปช้อปปิ้งกันได้ เยอะมาก เยอะมากก็ไก่ล้านตัวป๊าแต่มันดูใหม่มากเลยอะพวกนี้มันคือโฉนดที่เพิ่งออกใช่ไหมคะป๊า
ออกจากกรมที่ดิน
ออกจากกรมที่ดินมาอ่าหลายคนนี่ไม่เคยเห็นโฉนดของจริงนะคะ ของจริงนะคะ มีบ้านเลขที่อยู่ตรงหัวมุมนะคะ ทุกใบเห็นไหมเมืองสมุทรสาคร ทุกใบนะคะ นี่เก้าทับสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เรียงไปนะคะ ของจริงจ้า นี่ บริษัทมงคลชัยบ้านและที่ดินนะคะ ตัวนี้ที่ดินโครงการจัดสรรมีทั้งหมดแต่ละย่านมีพระรามสองบางหญ้าแพรกที่ไหนคะป๊า
แค่ท่าจีน เอ่อ สวนหลวง
ความฝันของดิฉัน
มีทางบ้านแพ้วโคกขาม
อือหือเอาอันนี้ทาวน์โฮมชั้นเดียวหนักมาก อันนี้บ้านแฝดชั้นเดียว อันนี้แถวบ้านแพ้วโอ้ยไหนใหญ่สุด อันนี้คือหนักมากหนักถ้าเทียบกับหน้าดิฉัน
ไม่ว่าใบไหนก็ได้ดูข้างหลังเนี่ยอ่า
อ่า
ไม่ว่าใบไหนอ่ะ
ทำไมปลาต้อง มีเยอะขนาดนี้คะ
ก็ไม่ใช่เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ
แสดงว่าถ้าเศรษฐกิจดีนี่ไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไปต้องไปหมด
อ๋อ แต่เป็นว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะ การลงทุนอสังหาเนี่ยถ้าคุณลงทุนเป็นไม่มีวันเสื่อมค่านะคะ วงเล็บดอกจันว่าถ้าลงทุนเป็นนะ ถ้าลงทุนไม่เป็นดอยแน่นอนจ้ะ ซึ่งป๊าป๊าเนี่ยเป็นเจ้าของโครงการทำอสังหามาแล้ว สิบสี่ โครงการ สิบสี่ ปี ระดับตำนานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่น่าห่วงเลย พวกนี้ ก็ถ้าลงทุนเป็นรับรองว่ามีแต่ราคาอสังหามีแต่ขึ้น ใช่ปะป๊า
ใช่
โครงการเก่าๆป๊าป๊าเคยซื้อที่มาแบบสองล้านกว่า วันนี้แปลงที่ป๊าเคยซื้อตอนนี้ก็ไปห้าหกล้านหมดแล้วใช่ไหม เห็นไหม
ใช่ใช่
ถ้าลงทุนเป็นนะคะ อ่ะ อันนี้หอมปากหอมคอ โอเคป๊าไปได้เดี๋ยวหนูขอหมดนี่ <laughs> ป๊าอย่าลืมนะว่าหนูเป็นลูก
อาจจะไปไทยก็เมื่อไทย
<laughs> โอเค ขอบคุณป๊ามากเลยค่ะ นี่